วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องปลาหมอคางดำ ปลาหมอคางดำนี่เป็นปลาที่ว่าระบาด หนักมากและเป็นปลาที่ว่าแพร่พันธุ์เร็วมาก ปลาพวกนี้มันจะมีทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นคลองบ้านผม ตามห้วยตามบึง แล้วก็ในกรุงเทพมหานคร แม้แต่น้ำกร่อยมันก็อยู่ได้นะครับ ปลาเนี่ยปลาหมอคางดำเนี่ย ปลาหมอคางดำ เป็นปลาที่ว่าทำลายระบบนิเวศเหมือนกับ ปลาสายพันธุ์อื่นเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะแพร่พันธุ์เนี่ยมันแพร่ไม่ได้ เพราะว่าสมมติว่ามันแตกไข่ออกมา ปลาหมอคางดำเนี่ยมันก็จะกินลูกปลาหมด ถ้าเป็นปลาสายพันธุ์อื่นที่ว่าตัวเล็กๆ ปลาหมอคางดำมันก็เขมือบหมด เขาก็เลยมีการ ทำลาย ให้ เหลือน้อย ไม่ต้องให้สูญพันธุ์แต่ว่าให้เหลือน้อย ปลาหมอคางดำเนี่ยจะมีนักข่าวแล้วก็จะมีคนพวกแอดมินอะไรก็แล้วแต่ ออกมาพูดว่า เป็นปลาที่กินไม่อร่อย เป็นปลาที่คนไม่ชอบกิน เป็นปลาสายพันธุ์เอเลี่ยน แล้วก็จะมีนักข่าวเนี่ยออกมาพูดในลักษณะแบบเนี้ยผมถามว่า ถ้าพูดออกมาแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะหมด คุณจะต้องโปรโมทว่าปลาสายพันธุ์นี้กินอร่อย เอามาทำอาหารได้หลายอย่าง เอามาแปรรูป เอามาใส่เค็ม เอามาทำปลาแดดเดียว เอามาทำปลาเค็ม เอามาทำปลาร้า คือเอามาแปรรูปได้หลายๆเมนู เอามาทอด กรอบอร่อยเนื้อนุ่มมัน นี่ คุณจะต้องพูดลักษณะแบบนี้ ไม่ใช่ว่าคุณพูดแล้วกินไม่อร่อย เป็นปลาสายพันธุ์เอเลี่ยน คนไม่นิยมกิน ทีนี้ ผมถามว่าโปรโมทแบบนี้ผมถามว่าเมื่อไหร่ปลามันจะหมด คือถ้าเป็นปลาที่ว่ากินอร่อยเนี่ย ต่างคนก็ต่างหา ต่างคนก็ต่าง เอามากิน ไม่นาน เดี๋ยวก็สูญพันธุ์ คุณจะต้องพูดในลักษณะว่าปลาเนี่ยมันเหมือนกับปลาหมอนาปลาหมอเทศเหมือนกับปลาหมอทั่วไป เป็นปลาที่นำมาแกงกะทิแกงอะไรแบบนี้อร่อย จริงๆแล้วปลาหมอคางดำเป็นปลาที่กินอร่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยกินนะเป็นปลาที่ว่ากินอร่อยมาก คุณจะต้องเอามา ใส่เกลือตากแดดทำเป็นปลาเค็มหรือว่าปลาแดดเดียว เอามาแกงกะทิใส่ใบมะกรูดบางๆนำมาทอดเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยมาก มันไม่ใช่ว่าเป็นปลาที่ว่ากินไม่อร่อย เป็นปลาที่ว่ากินอร่อยมาก กินอร่อยพอๆกับปลาหมอเทศเลยนะครับ ผมจะบอกเมนูให้ ถ้าเอามาทอดนี่ก็คลุกเกลือบางๆแล้วก็นำมาทอดหรือว่าทอดเปล่าๆก็ได้ทอดให้กรอบแล้วก็กินกับน้ำปลา เอามากินกับข้าว อร่อยมากครับปลาหมอคางดำนี่คุณอย่าไปเชื่ออะไรนักข่าวบางคนหรือว่าแอดมินบางคนเนี่ยแต่ปลากินไม่อร่อยเนื้อไม่อร่อยปลาสายพันธุ์เอเลี่ยนคุณอย่าไปเชื่อนะครับคุณเชื่อผมนี่ ผมกินประจำนะครับปลาหมอคางดำเนี่ย คุณเอามาทอดให้กรอบ ปลาหมอคางดำนี่คุณต้องทอดให้กรอบให้แบบกระดูกนะให้มันกรอบไปเลย แล้วคุณกิน กับข้าวเนี่ย เอาน้ำปลา เป็นน้ำปลาพริกอ่ะกินกับน้ำปลาพริกนี่อร่อยมากๆแล้วคุณเอามาหมักเกลือ ทำเป็นปลาแดดเดียวทำเป็นปลา ตากแห้งปลาเค็มตากแห้งเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ ทำได้เกือบทุกเมนูนะครับปลาหมอคางดำเนี่ยนะครับคุณลองเอามากินดู สำหรับคนที่ว่าแบบอยากจะประหยัดเรื่อง กับข้าวอะไรพวกนี้ปลาหมอคางดำเนี่ย ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับเนื้อก็ไม่ใช่ว่ามันจะน้อยนะครับเนื้อมันค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ก็ขอให้นำมาเป็นอาหารนะครับขอให้นำมาเป็นอาหาร อย่าไปเที่ยวตักทิ้งตักอะไรนะครับเสียดายผมเห็นแล้วเสียดายคุณเอามาแบบนี้ ผมจะบอกวิธีให้ คุณทำตะแกรงตาข่ายนะครับทำตะแกรงตาข่ายแบบสี่เหลี่ยม ให้อากาศมันถ่ายเทได้เมื่อคุณได้ปลาหมอคางดำมาเนี่ย คุณก็ ทำขี้ทำอะไรให้เรียบร้อยแล้วคุณก็นำมา แช่น้ำทะเลหรือว่าแช่เกลือก็ได้แล้วก็นำไปตากแห้ง แล้วปลาตากแห้งเนี่ยมันเก็บได้นานนะครับคุณนำมาตากแห้งแล้วก็คุณ เก็บไว้ในห้องหรือเก็บไว้ในบ้านไว้ดีนะครับเวลาที่คุณ ต้องไม่มีกับข้าวกินเนี่ยคุณนำมาทอดนะครับกินได้กับทุกมื้อนะครับผมจะบอกไว้เลย ปลาหมอคางดำเนี่ยปลาหมอคางดำตากแห้งเนี่ย เอามาทอดให้กรอบให้กระดูกนี่กรอบไปเลยนะครับ ลด ค่ากับข้าวค่า ประหยัดเยอะเลยนะครับสำหรับบ้านที่ว่ามี หลายๆคนนะครับปลาหมอคางดำเนี่ยเป็นกับข้าวที่ว่า ลดค่าใช้จ่ายได้เยอะเลย นี่อ่ะผมจะบอกวิธีให้ตามแบบนี้เลยนะครับ นำมาเป็นปลาตากแห้ง แล้วก็ถ้ามีเยอะๆก็แพ็ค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 ใส่ลังไว้ ไม่เสียเมื่อแดดออกเยอะๆก็ นำมาตากมาตากแล้วพอว่าสัก ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็พามาเก็บไว้เหมือนเดิม พอตอนเย็นก็นำมาทอดทีละ5 ตัว 10 ตัวโอเคเลยนะครับ เมนู แนะนำเลยนะครับปลาหมอคางดำ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับและผมก็จะมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอกันเรื่อยๆขอบคุณครับปลาหมอคางดำบอกเลย อร่อยมากๆขอบคุณครับ